ไป ที่ สี่หก Shop นี้เราต้อง train นักแข่งแต่เช้านะฮะ อ่ะ ตั้งตัวดีๆ เดี๋ยวตั้งดีๆ ถอยไปอีก ถอยครับ ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยอีก ถอยอีก ใช่ ถูกต้อง อ่า ตรงนั้นพอ หมอบ หมอบครับ ไป หมอบครับ ไปครับ หมอบครับ ไป ตีขา ตีขา ยกขาด้วย ไปให้สุดสิ ไป เอาใหม่ เอาใหม่ มาตรงมา ตรงมา มา มา มากลับรถ กลับรถ กลับรถครับ กลับรถครับ อ่า ถอย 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 ถอยก่อน back ถอยหลังไป พอ หมอบ หมอบครับ หมอบ หมอบก่อน หมอบ ไป ไปครับ ไปครับ ส่งรถไป ตีรถไปเร็ว ไปเร็ว หุ้ย โอ้โห ช้าว่ะวันนี้ วันนี้ซ้อมอืดเหลือเกินว่ะ ซ้อมอืด ซ้อมอืด อืดจริงๆวันนี้นี่ เอามาใหม่ มาใหม่ มาใหม่ มาตั้งหลักใหม่เร็ว ตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่ หมอบอะไร มา เอากลับรถมาเร็ว กลับรถมาครับ
เร็วเตรียมตัว
กลับรถ กลับรถดีๆ ถอยหลัง ถอยหลัง เดี๋ยว back ก่อน back ถอยหลังไป ถอยหลังไป back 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 อ่าโอเค ตั้งท่า หมอบ หนึ่ง สอง สาม ไป ไปเร็ว ไป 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 โอ้โห นี่ไปเป็นเต่าเลยว่ะ ไม่มีแรงว่ะวันเนี้ย นะ โอ้โห อุตส่าห์ทำลู่ให้ใหม่ นี่ครับ ลู่วิ่งครับ ลู่ซ้อมครับ เอาตั้งหลักใหม่ หมอบ มา มาเร็ว มา เออ โอ้โห ตีขาครับ ตีขา เอามาใหม่ ตั้งหลักใหม่ไปทางนู้น มา มานี่ ออกสตาร์ทตรงนี้ มา หันหน้าไปนู่น เออ กลับรถ ตั้งตัวออก ตีขาด้วยนะรอบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ไป ตีขาด้วย ยกขา โอ้โห ไม่ยกเลยว่ะ ตีขาด้วยสิ ทางตรงขึ้นนอนแล้ว ผ่านไปสองร้อย ร้อยเมตรต้องตีขาแล้วนะ ฮะ อ้าว วันทูทีเหรอ อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนับให้นะ อ้าว หมอบ หมอบเลย เดี๋ยวนับให้ พี่จับรถเลย พี่เตรียมหมอบ วัน ทู ที มา มาเลย มา เจอ หน้าใหญ่ อ้าว ซูมนี่หว่า โห หน้าเบลเลอร์เธอเลยวะ ฮะ ซูมหน้าเบลเลอร์เธอเลยเว้ย โอเค พอยัง พอหรือยัง ยังไม่พอ อ่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม ไป เออ ยกขาทีเดียวอีกว่ะ อ่ะ มาใหม่ กลับมาใหม่เร็ว อ่ะ พร้อมยัง จอดดีๆ จอดดีๆ อ้าว ไม่พร้อมว่ะ นักแข่งไม่พร้อมเว้ย ลีลาจริงๆ
Two three go.
อ้าว ไม่พร้อมมาแค่นี้นะ แค่นี้แหละ